สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง บ้านหลังนี้ผีดุจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย คุณครับคุณ คุณครับ เก็บของเสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นวันที่เราจะย้ายเข้าไปบ้านใหม่แล้วนะคุณ ฉันรู้ฉันรู้ฉันตื่นเต้นอยู่เนี่ย ไปนอนนู่น บ้านหลังนี้ละคุณ บ้านหลังนี้เราก็ขายไม่งั้นก็ปล่อยเช่าก็ได้นะ สักเผื่อมีคนมาซื้อใช่ไหมล่ะเพราะมันอยู่ใกล้ถนนอยู่ใกล้โรงเรียนด้วย แต่เนี่ยเราไม่มีลูกไงแล้วก็เลยขอไปอยู่ที่มันสงบสงบกว่านี้นิดนึงไม่ชอบเสียงดังเลยเนาะใช่ไหมใช่ครับ ว่าแต่บ้านใหม่นี่ใช่บ้านหลังสีชมพูไหม ใช่แล้วครับคุณบ้านหลังนั้นแหละ เฮ้ยดีแล้วที่เอาบ้านหลังเนี้ยฉันรู้สึกว่าถูกชะตากับบ้านหลังนี้มากเลยอะ อืม สวยอะแล้วกุญแจบ้านเขาให้คุณยังให้แล้วครับให้แล้ว <laughs> ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่ <laughs> ที่เจ้าของเก่า เขายอมขายที่นี่เพราะว่าฉันน่ะไปหลอกพวกนั้น <laughs> หลอกจนขี้หดเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่กล้ากลับมาที่นี่ก็เลยขายทิ้ง <laughs> พี่พี่พี่ สองคนเนี้ยหลอกกันเลยปะ พี่เอาคนไหน หรือหลอกผู้หญิงกันแล้วกัน พี่หลอกผู้ชาย โอเคค่ะอ่ะอ่ะอ่ะเจ้าของเก่าฉันยังไม่ลืมเลยนั่นนะ เฮ้ยไม่รู้ซะแล้วว่านี่ที่ใครจริงไหม ใช่ <laughs> โห ข้างในยังเปิดแอร์เย็นฉ่ำอยู่เลยอะคุณน่ะ เห็นว่าเจ้าของบ้านก่อนเขาออกไปเขาปิดแอร์แล้วนะ แล้วเปิดได้ยังไงล่ะ ช่างมันเถอะคุณฉันรู้สึกว่าฉันขอสำรวจบ้านหลังนี้ก่อนนะได้ได้ผมดูทีวี อยากดูช่องแปดเก้าจังเลยตึก เอ้า ที่รัก ที่รักที่รักเปิดแปดเก้าเหรอ ไม่นะคะรีโมทก็อยู่ด้านหน้าคุณไง นั่นเปิดได้ยังไงอะ เป็นระบบอัตโนมัติหรือเปล่าคะ ผมก็ว่างั้นแหละเจ๋งดีเนาะจริงค่ะเจ๋งมากเลยสำรวจดีกว่า เฮ้ยที่สงบสงบแบบนี้จะหาได้จากที่ไหนนะ นี่แหละดีนะที่เจอตรงนี้มาเจอก่อนคนแรกอะ่ะเขาถึงขายให้ บ้านสวยๆขายออกขายได้ไงเนี่ยเป็นฉันอะ ฉันก็คงแบบอันนี้แหละมั้งเสียดายแย่เลย เฮ้ยจืบ อ๋ ห้องนอนห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง เฮ้ยมีห้องนอนทั้งสองห้องแน่ข้างบนเขาบอกว่ามีห้องนอนอีก ที่รักดูการ์ตูนเสร็จแล้วตามขึ้นไปบนห้องนะเขาง่วงนอนแล้วว่ะโอเคโอเคครับ มีเปียโนด้วยเจ๋งเลยฉันชอบเล่นเปียโน โอ้โห <coughs> feel สนามเด็กเล่นอะ เจ๋งอะฉันชอบที่นี่จัดเลย นี่ก็ ห้องน้ำห้องน้ำมินิมอลมีในใจ โอ้โหอันก็ห้องนอนห้องที่สองสามแล้วที่โยคะที่ออกกำลังกาย แล้วดูวิวดิ สวยอะ ต้องมาออกกำลังกายทุกวันละ ต่อไปห้องนอนมีสามห้องนอนแล้วใช่ไหม อุ้ยห้องนอนที่สี่เตียงนอนสองชั้น อุ้ยห้องนอนที่ห้าห้องนอน baby เดี๋ยวต่อไปต้องมี baby แล้วแหละ ต่อไป ห้องนอนที่หกห้องนอนใหญ่ฉันชอบห้องนอนนี้อ่ะเจ๋งเลย เฮ้ย แต่ก็ง่วงแล้วอ่ะ ง่วงแล้วง่วงไม่ไหวแล้วขอนอนก่อนก็แล้วกันนะ ไม่ไหวแล้ว ฮะ ไฟดับแล้วเนี่ย อ๋อเขาลืมไป ว่าตอนสามทุ่ม ไฟมันจะตัดนี่หว่า ต้องไปปั่นไฟเอาช่างมันเถอะไม่ปั่นละดูการ์ตูนต่อดีกว่า เออ กอกกอกกอก อะไรอะฮะ มันคือ มันคือตัวไอ้หยัง มันคือตัวไอ้หยัง ลมหายใจเข้าลมหายใจออก บันดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างน้ำทรายน้ำฉ่ำเย็นแล้วก็วิ่งสิครับรออะไรล่ะ ที่รักที่รักทำไมไฟมันดับแล้วเจออะไรอย่างนี้เนี่ย ที่รักทำไมที่รักแต่งตัวอย่างนี้ล่ะที่รักคะ ดีค่ะที่รักมีอะไรหรือเปล่าคะเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไร ตัวอะไร ทำไมบ้านหลังนี้มีอะไรพวกนี้อยู่เนี่ย บ้านหลังนี้คืออะไร ที่รักมันนอนกับฉันนี่มา มามะ เฮ้ย ที่รัก ที่รักเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรกันพวกพวกพวกเจ้าเป็นใครเฮ้ย พวกแกเป็นใครอ่ะเอ้ย ผีหลอก วิญญาณหลอน ผีหลอก วิญญาณหลอน ผีหลอก วิญญาณหลอน <laughs> ที่รัก ที่รัก ที่รักอ้ายที่รักเป็นไรที่รัก เอ้า เมียนี่วะ ผมอยากกลับไปบ้านหลังเดิมของเราดีกว่าที่รัก ผมไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วอะ ทำไมอะตัวเอง ฮะ บ้านหลังนี้มันดีออก มันเหมือนมีอาถรรพ์อะไรสักอย่างอะ มันเหมือนมันมีผีด้วยอะที่รัก ผียังดุเลย น่ากลัวด้วย มีพงมีผีที่ไหนกัน ฉันไม่เชื่อเรื่องผีหรอก ผีเผลอมันไม่มีอยู่จริง เออ เออเอ้ยที่รัก กลับบ้านแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ย ที่รัก เห็นเหมือนกันใช่ไหม ใช่ เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัวซะเหลือเกิน ลงมาที่รักเร็วๆ น่ากลัวมากเลยที่รัก เออฮ่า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 หนีหัวซุกหัวบ่อนเลยเนาะ กลับไปบ้านตัวเองกันดีแล้ว เฮ้ย ที่นี่ก็ได้เป็นของเราอย่างอิสระสักที ฮ่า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 จริงพี่จริง บ้านนี้เราอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ ใช่ ไปเถอะกลับไปนอนที่นอนของเรากันเถอะไปะ ฮ่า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 เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ผีหลอกวิญญาณหลอน